ลาบเหนียวพี่น้องมื้อนี้นี่ ปลาไนเลยนี่ปลาไนอู้ เหนียวขนาด นี่เดี๋ยวรอเบิ่งกันครับ ผู้เฒ่าว่าคนแห่งได้หลายเลยลาบเหนียวนี่ <laughs> เสยดาวก็อีกก็ได้ โอ้เสยดาวเดียวอีกพี่น้องเอ้ย ล้นโคกไข่ได้นี่ โอ้ยแม่นบ่เนาะหวานนี่เนาะ นั่นนี่ใส่ผักอยู่หวานนี่ ได้แล้ว <laughs> หาแนวใส่ไหมบ่ โคกหน่อยโพดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนแผนก่อน นี่ เอาใส่หม้อหุงข้าวเลยบาดนี้ โอ้ นี่ เทใส่หม้อหุงข้าวเลยบาดนี้ นี่ ได้เหนียวเลยบาดนี้ โอ้ คักขนาดบาดนี้ ถนัดคนเลยครับ แห่งคนแห่งฟูเพิ่นว่า อืม คนไป มาได้ที่แล้ว ปรุงเลยพี่น้องนี่ผักใส่ลงไปเลย ตัว ข้าวคั่วครับตัว โอ้ วางได้เนาะนี่ พริกขั่วครับนี่ ใส่เข้าไปหมดเลย เผ็ดๆ ตามด้วยผงนัวครับตัว ว้า นะบาดนี้ คนเลย คนลาบเหนียวได้ว่าเป็นคนหมา <laughs> เนี่ย ปลา ปลาไนครับนี่ นี่ เห็นไหนสีสันพอได้วะ จวดจวด นี่ครับใส่หมักเผ็ดลงไป เพิ่มความเผ็ดจังหน่อย อ่า ได้ที่แล้ว สนใจบ่สนใจบ่ นี่เหนียวขนาด สมชื่อลาบเหนียว กินดิบก็ได้นี่ วัวก็ดี ผู้ใดมักดิบก็กินดิบ นี่ครับ มาผู้ใดอยากมากินนำกันแซ่บๆ